อ๋อครับ สวัสดีครับเสี่ยจวนครับ
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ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 
ครับผม มาตามต่อ
ค่ะ
ความฝันของเสี่ยจวน
ค่ะ
ครับ
สิมาหลำให้พ่อแม่พี่น้องอีกเนาะครับเนาะ
อืม
เพิ่นสิมาฝันดีบ่หลังจากเพิ่นสิให้โชคเข้ามาแล้ว
อืม
เพิ่นสิมาเน้นย้ำตัวใด
เลี้ยงปูได้ไหม
ครับผม
มื้อนั้น
เนาะครับเนาะเอาไปเบิ่งบรรยากาศด้วยกันครับ
ครับก็ FC ก็ ลองซื้อเบิ้งผมก็บอกไปจังซั่นเนาะเรียกเนาะ
ครับผม
ค่ะ
คือผมฝันมื้อนั้นน่ะ
ค่ะ
ผมฝันว่าได้ดูดเต้นเขา
อืม
ที่เขาบ่ท่าเคี้ยเขาห่อเนาะผมไอ้มันคม
<laughs>
ไอ้มันคือได้น้อยเศร้านมไว้แหม่ แต่กี้ผมก็กินแต่นมแม่แล้วเพิ่นเอาของท่าแม่
เออ อืมโอ้
ใครอยู่ให้เขาบ่ท่าให้ <laughs> ได้กินเอี่ยมมาละสักอัน
<laughs> อืม
ที่ว่าไปเป็นจิตอาสาเนาะมหาเฮงเนาะ
ครับผมครับผม
ที่แล้วก็เก่งงานจังมาคือมหาเฮงว่าล่ะ
อืม
อู้งานเจ้าของบ่สู่แดดเท่าไหร่จังซี่ไหมครับ
อืม
เราไปเห็นเขาอาบน้ำเนี่ยอะไร ได้ไปเห็นนมเขาได้อยากกินน้ำ
ครับผม
เขาเรียกว่าพี่น้ำให้เขาเรียกกินน้ำนมเขา <laughs> ใครอยู่เขาว่าถ้าเชี่ยเขาห่อเนาะ
<laughs> เออ
ก็ได้กินเอี่ยมเต็มละ
ครับผมความฝันนะครับเด้อ
ในความฝัน
อืม
ความฝันค่ะ
ที่ผมตีเลขให้ผมก็ตีว่าพี่สองกันวะครับ
ครับผม
ค่ะ
ผมเน้น23กับ 24
ค่ะ
อืม
23 24นี่แหละตัวผมเน้นนะ ผม มี21 23
ค่ะ
แล้วก็เอียงมา
24
24แล้วก็29
29ค่ะเสีย
นี่แหละนะแล้วตัวท็อปผมมี23กับ
อืม
ค่ะ
24แล้วก็มีลักซีกับมี40
อืม
45 47 48เนาะ
ค่ะ
ครับผม
ผมที่ผมบอกไว้
ค่ะ
แล้วก็ระวังเลขกัน อย่ามันเกิดอาเพศ22
อ่า
ผมอันนี้ตัวนี้ก็ได้
อืม เต็งเนาะเต็ง
แมน
เลขระวังเนาะเสีย
เรียกระวังควรระวัง
เลขระวัง
<laughs> ครับผม
แล้วก็ ว่าเป็นเลขวงลับวงนอกอีหยังดอกว่าเป็นเลขลับวงในอีหยังดอก เลขเปิดเผยวงนอก
<laughs> เออ เลขเปิดเผย
วงนอกพร้อมเลย <laughs> นั่นล่ะที่
วงนอกความเออ <laughs>
ให้ทุกคนผมบ่แพงครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมก็ซื้อไว้แล้วได้ลอตเตอรี่เดี๋ยวมาหาเฮงมีแต่ 023กับ024ครับผมซื้อ
โอ้ เออ
เอาอย่าเบิ่ง
23 24นะครับเนาะ
เห็นบ่
สองสามมาจับเอาเลย
จับเอา แล้วผมก็ซื้อแต่ของผมจังซี่แหละผมซื้อเลขเขาจะซื้อซ้ำนี่นะครับ
โอ้23 24
ครับ
อืม
แล้วตัว21ผมก็จะซื้อไว้อยู่กับ29นะครับ
ครับผม
แล้วตัวนี้24คือเหมือนแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่ว่า23พอจะได้อยู่
23ตรงกับเลขธูปพร้อมเนาะเสียเนาะมือเนาะ
แม่น
ตรงกับเลขทูบด้วย
เลขทั่วมัน032
ครับผม
ผมว่าจะบอก 024ว่า
อืม อืม
อืม
ถ้าแต่ว่าดูว่า
เอาศูนย์มาใส่เนาะครับเนาะ023 024เป็นสันเนาะเสีย
แม่นอะไรละตัวเพราะว่า มันคือ สิมาอยู่ บัดนี้ผมมาเรียนความฝันอีกเดียวผมสิได้แล้วเด้สิถือแล้วเด้
อืม อ่า ครับผม
มันสิถือแล้วเด้เลขตัวนี้
โอ้
มีฝันว่ามีผู้หญิงผู้เฒ่า
อืม
มาขาย ของเอาไข่มาเต็มกระตามาบ้านผมเนี่ย
เอาไข่
ครับ ตากับตาไปจังหันแต่มันใหญ่กว่าตาจังหันอยู่ดอก
อ่า
เอาไข่เป็ดมาขาย
โอ้เอา
ซอยซื้อน้ำแนวว่าซั่น
อืม
เอาผมว่าผมบ่กินไข่เป็ดแต่คุณยายเนาะ
อืม โอ้
ซอยซื้อให้แน่ฉันบ่ ฉันเมื่อยว่าซั่นฉันบ่ไปไกลไว้มันใส่หิวใส่เต็มกระตาเลยนี่
หิวสอกมากพี่เสีย
ครับเอามาวางไว้หน้าบ้านผมเลยว่า ผมกินได้ไข่ไก่เลยคุณยายไข่เป็ดนี่ผมบ่กิน
ที่เป็นในดึงไว้
ซื้อซอยฉันเนี่ยผมได้ซื้อผมได้ให้เขา1,000
โอ้
อ่า ทาน
ให้ฮอดกระตาเฮาบาทเลย
ไปหอดกระตา
โอ้แถมหอดกระตา
เออเพิ่นได้เงินพันเนาะ
<laughs> ได้เกินคาดเพิ่นว่าติ
เออได้ เออได้หลายผมว่าผมจะซื้อไปได้แจกคนหรอกว่าซั่น
อืม อืม
แล้วมันเป็นร้านค้าบ้านผมเราผมได้ตีว่า ไข่เป็ด
อืม
ครับ
นี่ล่ะไข่เป็ด ผมได้ตีว่า เขามาซื้อเขาเอาไปว่าไปบ้านผมผมจะแจกคนน่ะนะผมเอาใส่ถุงแจกคน
อืม
ไข่ชั้นดีทุกหน่วยว่าซั่น
ครับผม
บัดนี้ผมจะใส่ถุงแจกคนนี่นะบ้านผมใส่เป็นถุงแต่ว่าแตกอยู่3หน่วยไข่
ไข่แตกสามหน่วย
ไข่แตก
เออเรื่องไต
กระตาหนึ่งแตกสามหน่วย
ครับแสดงว่าเลขแตกเลยเนี่ยเนาะ
อื
ผมเลยคืนไปอยู่คนเดียว
ม
เลขผมแตกแล้วไปแตกที่บ้านผม
อืม ครับผม
คือมันจะออกบ้านเลขที่ผมซะ
บ้านเลขที่ยังไงเสีย
บ้านเลขที่เท่าไรเสีย
90ครับ
เอา90
โอ
90นะครับ
้
ไข่เป็ดกลายเป็น80เอาผมเพิ่มเติมให้อีก80กับ90 ฟันเลย
อืม
อ่า
เออ ผมกับพี่แท็กซี่ล่ะที่ผมมาบอกนะผมฝันแล้วก็อยากว่าบอก FC เนาะ
ครับผม
ผมอยากให้เพิ่นได้นะครับ อยากให้ได้อีหลีตัวนี้
อืม
ตัว90ลองซื้อลองดู90กับ80เป็ดไข่เป็ดมันจะเป็น8บ่
อ่าเป็ด
80บ่
ไข่ก็
ไข่เต็มตาเนาะ
อืมไข่เต็มตาตา
เออ
ตากับศูนย์คือเก่าเนาะนี่แต่
แล้วมันแตก 3 หน่วยแสดงว่าเลขผมแตกแล้วตัวนี้เนาะยังไม่แตกตัวใดจังซี่นะ
ไข่กับศูนย์ อืม
แล้วก็บ้านเลขที่90นะครับ90นะครับ ไอ้ซื้อไว้
อืม
ก็บ่หลายตัวดอกผมบอกไปเมื่อนั้นมันมี21 23 24 29แล้วก็ 40 45 47 48เห็นบ่
อืม ครับผม
แล้วเราว่าง22เท่านั้นเนาะตัวการพลาด
อืม
22นะครับเนาะ
แล้ว ไม่ได้เป็นเลข9ตัวแล้วเขาเพิ่มเติมให้มี90กับ80นะครับเลย
อ่าคือบางนี่คือฝันล่าสุด
ล่าสุดเลยครับผม ชัดเจนเลย
อ่า
เดี๋ยวสิผมจะอันผมฝันออกมาเนี่ยผมฝันหลายมือโพดที่ว่าตัวนี้มันชัดเจนจังซี่
ครับผม
ผมจะคัดสรรออกมาให้พี่น้องเบิ่ง ของผมต้องมีคุณภาพปล่อยออกไปนะครับ
อืม <laughs>
คุณภาพต้องคับแก้วของผมนะครับ
อ่า
อ๋อ
เพราะว่าผมซื้อเองไงเพราะว่าผมจะบอกมั่วไปคือผู้อื่นเลย
อ่า อ่า
คนอื่นเขาไม่ได้ซื้อเขาพูดยังไงก็ได้แต่ผมซื้อผมลงทุนเองนะครับ
<laughs> ครับผมอืม
ผมจะได้เยอะๆจังสินะครับ
เออ
ผมต้องเน้นคุณภาพผมฝันแล้วผมต้องเน้นคุณภาพบอกไปต้องให้มันถือจริงๆนะครับ
อืม ครับผม
เพราะว่า ตัวการทุนไว้ก็คือหลักซีล่ะ หลัก40 45 47 48 ที่ผมบอกไว้เนาะ
โอ้ พี่เนี่ยสี่มาก
ถ้าซีมามันจะออกว่าครูจังสี่
อืม ครับผม
จังสี่นะครับ ให้กันไว้แต่ตัวผมมักลักสองหลายกว่าสี่ครับ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่มเติมนี่คือ90ตัวผมมัก 90ผมจะชอบก็80 เพราะว่ามาแตกอยู่บ้านผมแหม่
ก็ เก้าศูนย์ครับบ้านเลขที่พร้อมเนาะเสียเนาะ
แม่น
อืม
อะไรใครมาแตกอยู่บ้านผม3หน่วยแสดงว่าคือเรียกเขาจะแตก3ตัว
จังว่า
0 2 3
<laughs> โอ
เวลา
้
มันคืออยู่เดียวปันจังเสียนบ่
ครับผม
ใช่ไหม ถ้าผมบอกไปงวดนี้ถ้าเป็นยังไงหามันหลุดกลางงวดหน้าผมใหญ่ถือเลยถ้าผมหลุดมานี่ครับ
อืม
เดี๋ยวผมว่าจะบ่หลุดดอกเลขผมว่าเพราะว่า
อืม
เลขผมมันอยากแม่นอยู่จังสินะครับ
อืม
ให้ FC พิจารณาเบิ่งถ้ามัก ก็ยังเอาน้ำผมจังจัดคือผมจังสินะ
อืม
ผมเน้นคุณภาพให้อยู่แล้วนะครับ ผมอยากให้ FC ผมถือซื้อไว้ร่องเบิ่งครับบ่หลายตัวเข้าเรียกเอาตัวนักเอาก็ได้
ครับผม
ถ้ามัก23หรือ24 ท่านมัก40หรือ45ก็เรียกเอาจังซี่นะครับ
อืม ครับผม
เรียกตัว90กับ80จะถิ่มเลยเพราะว่ามันฝันล่าสุด
เนาะ ล่าสุด
คือล่าสุด
พระเจ้าผู้เฒ่าเอาไข่มาให้
เอามาขายแม่
เอามาขายให้
มาขาย
ผมได้ ซื้อซอยย่ายได้ย่ายขายบ่แพงดอกขายได้ถ้าสิให้ผมได้เพิ่น1,000จังซี่นะ
ครับผม
เพราะว่ามันก็เป็น1,000มันก็เป็น00อยู่แล้วมันบ่มีศูนย์ไข่มันก็เป็นกลมๆมันก็เป็น
แมน
ค่ะ
ศูนย์จังซี่นะ
ครับผม ผู้เฒ่าก็เก่าเด้เนาะเสีย
จังว่า
ผู้เฒ่าก็นะก็เก้าศูนย์ที่เก่าหรอวะก็ตรงกับบ้านเลขที่ที่เก่า
90 หนีไปมันล็อกไปแล้วดิ
อืม
ล็อกแน่นแล้วดิ
<laughs> เออ
เอ็ว่า FC พิจารณาเบิ่ง
อืม
ถ้าชอบคือผมก็ยังเอาจังซี่นะครับเพราะว่า
ค่ะ
มันหลายสำนักหลายอาจารย์เนาะ
ครับผม
ค่ะ
มันบ่คือกัน
ขั้นตามเสี่ยจวนอยู่กับยาพาด
อย่าพลาดครับ
ครับผม
ถ้าเพื่ออยาก จะได้เรียกพ่อน้ำสองก็เอา
<laughs> อืม
เรียกพ่อน้ำสองนี่
ครับผม
อะไรเพื่ออยากได้ก็เอาจัดไปจังซี่นะครับ
อืม อืม อืม
ค่ะ
ก็
โอ้
ล่อรุ่นไปน้ำกันเพราะว่า
เพราะว่า
เสียเพิ่นก็ยังยืนยันตัวเก่านะครับเนาะ
ยืนยันคือของผมไม่มีเปลี่ยนแปลงครับผม
ครับผม
รักไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยผม
อืม
มีแต่ว่ามันได้เพิ่มเติมคือ80กับ 90นะ
80กับ 90นะคะเสีย
ครับผมมาล่าสุดเนาะตัวนี้เนาะเสีย
มาเพิ่มเติมกับ 90กับ80นะครับเนาะ
ตัวผมรักนะคือผมรักสองนะครับ
อืม
อืมยังคือเก่ายังมักสองคือเก่า
ครับตัวผมมักผมมักสอง
ค่ะ
มักสองหลายกว่าหมู่เพราะว่า23กับ24แหละครับผมมักแต่
ค่ะ
อืม
24นี่คือสิหมดแล้วลอตเตอรี่
โอ้ก็อย่าง
แล้ว 23พอได้อยู่จังซี่นะครับ
ตรงกับเลขธูปด้วยนะคะเสี่ย
ตอนนี้นะผมสิฟันอยู่กันอันนี้มาตัวนี้ก็ได้หลายอยู่ดอก
<laughs>
อื
อ่า
ม
เออ
ถ้าผมถูกเลข3ตัวผมก็ต้องได้หลายแม่นบ่ล่ะ
เออสามตัวนี่คือเอาศูนย์มาใส่มันบ่เสียเว้าอยู่นี่
แม่น ที่ผมบอกไว้มันก็เข้ากันหมดแล้วเนาะ
อืม ครับผม
ค่ะ
032 023เดี๋ยวผมบอกกลับเลยเนี่ย032นี่ผม
เสียหรือว่าจะเลขสามตัวแตกที่เสียว่าแตกแล้วโอ
อย่าแต้กแล้วนี่นั่นนี่นะ
อืม
หรือสามตัวแตกเสีย
ที่จุดธูปมือนั่นก็ มันใครซ้ำไม่แตกแล้วเนาะ
<laughs> อืม
พิจารณาดู
032คือจุดธูปนะครับเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ผมก็ยืนยันคำเก่าผมซื้อตัวไหนผมก็ซื้อตัวนั้นเลย
อืม
ผมบ่มีเปลี่ยนแปลงผม
อืม
เพราะ
032เนาะ
ค่ะ
023ครับผมจะเอารักสองครับ เดี๋ยวก็กลับไปแลกห้าผู้อะไรเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ผู้มักเลยก็เรียกเอาจังซี่นะครับ
ค่ะ
ที่แน่ๆสำคัญก็คือสองมาเนาะ
สองมาค่ะ
สองมาสองสามสอง
สองมากครับ
ระวังสองค่ะ
สี่จังสี่เนาะครับเนาะแต่กันได้สองสอง
ครับ แม่นก็การว่าเกิดอย่าลืมมันเกิดอาเพศจังซี่นะ
อืม
คือเคยเปลี่ยนเนาะเคยเป็น
<laughs>
มันเคยเปลี่ยน
เออ
ฝันอะไรก็ออกแต่22ก็อยู่ว่าอีกเลยเห็นบ่เลยเนาะ
ครับผมนั่นแหล้ว
อืม
ว่า
ล่ะฝันว่าได้ดูดเต้งเขาล่ะเพราะไหวคือเมืองนึงล่ะ
อืม
ก็เพิ่มเติม
มันเคยกินนมมาแต่น้อยมันเลยผู้ใดก็ได้
<laughs> เออ
มันเลยนะเนาะแต่ว่า
อืม
นมแม่เจ้าของก็จะกินมาตั้งแต่น้อยเนาะสมัยไทเฮาเนาะมันกินนมดีเนาะ
ดีครับ
นมมียังกินเนาะ
ดีแต่เขาเจ้าว่าเอาอันเครือเขาหาเต้
แม่นแต่มันค่าขี้เขาห้องโอ้ยผมบ่ได้กินเขา
<laughs>
ได้กินอิ่มกินเต็มอยู่ครับ
เออ
ขึ้นมา ได้อีกอ่ะงานนี้ก็ได้
อืม
ระหว่าง90กับ80เท่านั้นแหละครับ
อืม
เพราะว่า ฝันนั่นล่ะฝันว่าเพิ่นเอาไข่เป็ดมาขายให้ผมว่าผมบ่กินไข่เป็ด
อืม
ผมกินแต่ไข่ไก่ซื้อช่อยฉันเลยจังซี่นะ
ครับผม
ให้เท่าไรฉันก็เอาดอกว่าซั่น ไข่มันก็บ่พอสิเป็นพ่อพันธุ์ดอกผมเลยให้หลายกว่านั้นพันนึงผมให้เพิ่น
อืม
เพิ่นเลยให้ฮอดกระตาผมจังซี่แหมื
อ ม
ได้ของแถมค่ะ
เลยของแถมบอกไข่ฉันดีทุกลูกว่าซั่น
มาเป็นกระต่าย อ่า
ผมว่าผมสิซื้อไปให้แจกคนเหล่านี้ในความฝันนะครับ
ครับ
ซื้อใส่ถุงแจกวันนี้ผมได้เอาใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้ มันมีด้วยแตกอยู่3หน่วย
ครับ
จังซี่นะ แต่ว่าวัดเลขผมจะแตกแล้วบ่
ขยับกล้อง
อืม
อืมไม่เป็นไรหรอก
เลขแตกแล้วเด้อหันหลังฟ้าที่เป็นตาสั่งแตก 3ตัว
อืม อืม แตกก็คือแตกสามตัว
แตกก็แตกสามเสีย
แมน
ไข่ก็แตกสามหน่วย
แมน
แอปเพิ่งนึกออกเลย
เพราะว่าเลขมือจุดถูกนะมัน
ค่ะค่ะ
ครับ
032แต่ผมยังใจผมยังตั้งใจว่าบอก FC คือ023 กับ
โอ
อืมครับ
024 เหมือน
้
โอ้มีในใจมาก
แมนอันนี้ ผมมีได้ใจมากก่อนเลย
ครับผม
จะว่ามันคือโพดขึ้นเกินเทผมเลยจัดไปเล็กน้อยจังซี่นะครับ
โอ้
อันถูกตัวนี้ก็ได้หลายอยู่ไอ้พี่น้องมากินข้าวน้ำกันพุ่นล่ะ
ครับ
อืมอืม
เออ
นั่นบ่ล่ะ
ครับ
ใกล้จะได้มาแล้วใกล้จะได้มาแล้วเสีย
ใกล้จะได้มาแล้วใกล้
อดใจไว้เนาะค่ะเสีย
อืม
อดใจไว้
เดี๋ยวเสียก็อนุญาต
เออ
เดี๋ยวจะไม่เสียก็จะประกาศเองว่าให้มาได้ตอนนี้รอไปก่อน
แม่น
ต้องรอเสียประกาศก่อนเด้อพี่น้อง
เออ
FC ผู้ใด
เออ
ให้ได้ฉีดวัคซีน
อยากมา
อืม
คนละ 2 เข็มก่อน
อ่า ใครอยากเห็นหน้า
ครับ
เออ
เพิ่นใครอยากเห็นหน้าเพิ่นก็รอซะก่อน
อืม อืม
ตัวเอ๋ตัวจริงเสียงจริงหลายคนแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะรับชมทางช่องก่อนตอนนี้
อืม
ไปใช้กันแล้วคนให้เส้นไส้เสี้ยนให้พอป้า
<laughs>
เนี่ยเขามาขออยู่บ้านพอดี
เออ
โอ้ย
ลายเส้นเหรอเจ้
ป้าไม่ได้ซักเลยเอาไก่
โอ้
ย่างวิเชียรมาให้2 ตัว
โอ้
โอ้
ขอบคุณหลายๆนะคะเนาะ
ยมันโศกบาทนำ
มันถือน้ำลายมาสั่น
แมน
โอ้ครับ
มันได้น้ำเป็นสินะ
อืม
มันฝากว่ามันเป็นทั้งแม่คู่ไงพี่
อืม
ครับ
ครับ
อย่างสินะครับผมได้รับไปด้วยครับเรื่องป่าล่าทั้งอย่างอย่างสินะครับ
ผม โอ
ครับ
แต่เรื่องปัจจุบันใจเพิ่งก็ฝากมาจังสินะครับ
้ ครับผม
ครับ
เพิ่งก็มาฝากไม่ผมหลายอยู่
อืม
แล้ววิ่งเนี่ยเขาจะถามที่เรียกวิ่ง แล้วผมมาสองแล้วผมยัน มันเป็นอาเพศผมไม่อยากให้พี่น้องวิ่งเท่าไหร่ครับ
โอ
อื้ม
ไม่ต้องเน้นวิ่งงวดนี้ก็คือเลขนี่แหละตามที่เสียให้
ตามซื้อตามนี่แหละว่าวิ่งล่ะ
อ่า
อืม
สำหรับงวดนี้เนาะค่ะเสีย
แต่บางวันนี้ผมฝันเห็นว่าผมบอกแค่ถือเลขจริงนะ
<laughs>
แต่ผมซื้อ24ออก422 สินะ
เออ เออ
เออ
เราก็ห่วง FC เพราะว่าเงินสสิหาได้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
พิจารณาดูดีๆก่อนที่ลงทุนจังซี่นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ลงทุนตัวของผมไปแต่ตัวผมมัก24กับ23เนาะ
อื
ค่ะ
ม
ก็เลขรถผมคันนึงก็คือ21แหละครับ
ค่ะ
แม่น
เอาทั้ง2เก่ากับแบนเนาะ
ครับ
ก็ซื้อลัก2ไว้4
เออ
ครับ
ตัวครับ
อ่า
ค่ะ
แล้วเพิ่มเติมกันคือ90 80 ก็เอา40นั่นอีกตัวนึงซะมันเป็นผู้ยิ่งมาขายน้ำ
90กับ80ค่ะเสีย
อืมครับ
อืม
เพราะว่าเลขเขาเมื่อเขาล็อกมาแล้วไปใช้ก็บ่ได้จังสินะ
อ่า
ดินบ่รุดหรอกเบิ่งกันแล้วก็ไปอยู่เพราะปานนั้นก็ตัวเก่าว่าล่ะ
<laughs> ครับผม
แต่ไม่ก็บ่พลาดล่ะครับผมก็ว่าถือว่าพลาดแต่ผมไม่อยากให้วิ่งเพราะว่าเฮาได้ของเพิ่นหลายแล้วจังซี่นะครับ
อืมอืมอืม
ผมได้ว่าคู่งวดดิ
ครับ
ตัวผมมา2นะครับเด้อ
ครับผมสองนะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
2ล่ะ ผมว่าจะเป็น2เพราะว่าอยู่ล่างพร้อมนะ
อืม
คือจะ2 ทั้งบนทั้งล่างก็บ่จักนี่สินะครับ
อืม บ่แน่บ่นอนเนาะเดี๋ยวเนาะ
ผมก็ให้ผมวิ่งไปแล้วผมก็วิ่งหลายดอกผมก็วิ่งตัวละแสน 2 แสนนี่แหละ มันได้หลายคนหลายรางวัลมันก็ได้
แสดงว่าเกรงใจเพื่อนบ่เสีย
เจ้ามือเขาจะไม่อยากขายแล้ว
อ่า
ไม่ได้สร้างเลย
อันนี้มันถือสูงกว่าปานนี้เต้
เขาจะเอาเงินเสียปัจจัยเขา
อ่า อืม
มันก็ถือดีนะให้เนาะ
ครับ
ถือมาตลอดจะได้ให้เขาไปซื้อให้
เออ
เรื่องว่ามันปฏิบัติอย่างพี่น้องหยิบไว้ผู้ละใบสองใบครับ
ค่ะ
หามันถือเนาะ
ครับ
ออกมาคือแม่นแท้กันว่าอีกแหละเห็นบ่ล่ะ
ครับ
นี่ล่ะผมจะมาให้เมื่อผมก็มาวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์เมื่อนั้นมันเลี้ยงปู
ค่ะ เลี้ยงวันที่5 เดือน 9
เออวันนี้วันเสาร์เพราะว่าผมก็มีเวลาว่างแต่วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น
ค่ะ
ครับ
เวลายากหลายจังซี่นะครับก็ยากหาเงินหาค่ำนี่ล่ะ
ค่ะ อืม
ก็คือกันกับ FC ล่ะ
เสีย
ครับผม
อยากนับเงินอยู่เสีย
ที่เป็นนักสัต
นับเงิน
<laughs>
ว์ก็บ่รู้จักเนาะแม่
ได้แล้ว นับเงินได้แล้ว
เออ
เออแต่ยังว่าอยากให้ FC เพิ่นได้ทุกคนนะครับร่ำๆรวยๆ
ค่ะ
อืม
เอางั้นล่ะเนาะ
ค่ะ
ครับผมครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับร่ำรวยทุกคนอย่าเจ็บอย่าจน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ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 
ครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะไปรับประทานอาหารจากของสไลด์ก็
เอาตามนั้นนะครับเด้อ สำหรับเสี่ยจวนเพิ่น
เดี๋ยวครับมาท่านอยู่
อืม
ไปมากน้ำก็ตามต่อนะครับเนาะเอางวดนี้แตกสามตัวแท้พี่น้องเอ้ย
แตก3ตัวแล้วเพราะว่าไข่แตก
เอาครับผมขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางเพิ่นฝากให้นะครับเด้อสวัสดี
อืมใครแตกแล้วคือ
ไข่แตก
ครับ